วันนี้เราจะไป หัวหิน
โอ้โหมีแต่คนเยี่ยงนั้นเลยนี่ได้นองเทพเลยไม่ใช่คนดีนะ
นี่เด็กชงเหล้าเก่านะคะ
น้องเทรนมาดีอยู่ร้านเป็นพีอาร์เก่า
บิงเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ขายขายสะพานควาย
อาชีพเก่าค่ะ
ไปบ่อยอะมึงอะ
เที่ยวไหมคะ เที่ยวไหมคะ
นี่ตัวท็อปในร้านเนี่ยมีคนเดียว ลูกค้าแย่งกันเลย
แย่งแย่งกันซื้อเหรอ
มึงก็ได้มาจากแถว
อ่าแย่งกันไล่
เข้ากับตรงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับลองดื่มเครื่องดื่มก่อนนะว่า คั้นสดเขาบอกว่าคั้นสดครับ
จากแก้ว
อืมนี่แท้ๆเลยเนี่ย
อะไรแท้ครับ
น้ำส้มแท้
ทิปโก้ทิปโก้แท้เลยเดี๋ยวดูทะเลเมื่อก่อนจะมีม้าแถวเนี้ยนะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
เมนูอะไรนะ ชื่อเมนูเลยนะ
เขาดูดหมดแล้วเหรอ
ตำรวจเยอะ
ปกติม้าที่ขี่จะทำไง
ดูด
ดู
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
ป้อนเขาหน่อย
เป็น signature เลยนะ
ป้อนหน่อย
ว่ากูเคยกินที่อื่นอ่ะอร่อยกว่านี้
signature ว่าไม่อร่อยเพราะที่
ไอติมที่นี่ก้อนเดียวไม่เคยก้อนก้อนก้อนเดียวไม่เคยพอ
แต่ที่นี่อร่อยกว่า เพราะว่าให้เยอะ
ละลาย
Signature ของที่นี่
เดี๋ยวลวน ลวนไปหมด
เดี๋ยวเรามากินตะกร้อกันนะคะ
ตะโก้ตะโก้
ตะโก้
อ๋อตะกร้อ
ชัดเองด้วย
ไม่ไม่มีช็อต
ช็อตเองเลยสัตว์ช็อตหนักด้วยช็อตหนัก
ขอพาม อุ้ยไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ทำไมอ่ะ
ควักไปแล้วทะลุเลยค่ะ
กูชอบตอนช็อตเองแหละ
เออเล่นเองช็อตเองด้วย
ของฉันเหรอ อ้าวไม่ใช่
เหมือนเลย
อืมอร่อย
อะไรอะ
อีโต้
yellow
อ๋อเริ่มฉีกเริ่มฉีก
อ่ะแล้วต่อไปอ่ะ
สีเหลือง yellow
มีดเลย
อีโต้
อ่า อะไรต่อวะ เตาเตาเตา
อังโล
เฮ้ยปืนอะ
ลูกโม่
โอ้ยจบตับยัง
เชียวเชียว
จบตับยัง
หมดแล้วหมดแล้วจบแล้วจังหวัดได้ไหมจังหวัดได้ไหม
โอเคแต่กินได้แล้วฉีกนี่ฉีก ได้อยู่ได้อยู่
อ่าเหมือนกันได้เหมือนกัน
อะไรวะ
อ่า
เออ
มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
ปลา
ฟิชโช
ได้ครับได้ได้ได้เด็กคนนี้ได้อยู่เด็กคนนี้ของมีของเด็กมีของ
ได้ได้จริงได้จริง อันนี้นั่งกินไอติมเฉยเลย
ถ่ายไม่ได้กิน
เด็กมีของ
เขาเอากล้องมาถ่ายเลย
อะไรพูดอะไร
กล้องตัวใหญ่ๆ
กำลังจะไปไหน
เดี๋ยวเรากำลังจะไปโรงแรมที่พักของเราวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า คืนนี้เรานอนที่ไหนกันไป ไป
ไหน
มาสิ
ไหนนะไหนเราไม่เป็นยูทูบเบอร์เป็นคนปกติดิ มึงกำลังนี่นี่กินเสร็จแล้วไปไหนโรงแรมแล้วปะ
เดี๋ยวเรา
สองหนึ่ง
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
แต่โรงเรียนแต่โรงแรมเราอยู่ปะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยว วันนี้เราจะไปโรงแรมกัน แต่โรงแรมของเราอยู่แป๊บเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ซื้อไปหลายชั่วโมง
มันอยากมันอยาก
อยากเล่นไหนเฮีย
อยากเล่น
อยากเล่น
เออโบ๊ะบ้าว่ะ
เล็กมึง
อันนี้มีพัก
เขาเรียกว่าเขา
มึง
ด้วยว่ะ
เรียกว่าตลกจำเป็น
มึงช็อตให้เมียมึงหน่อยดิเล็กหวานชื่นใจ
ต้องผมมาช่วงช่วงช่วงเปิดโควิดใหม่ๆแบบ
นี่ค่ะคุณพิชชา.